สวัสดีครับ จะมารีวิวนะผมอีซูซุนะครับ D-Max All New ปี 2015 นะครับผม มาชมครับ อันนี้รออีกหนึ่งลำนะครับ มานำเสนอนะครับ มาฟังครับผม เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับผมของแต่งภายในนะครับ มีพวงมาลัย Nardi นะครับ คอพับวัด boost วัดแรงดันนะครับผม เครื่องเล่นจอย Android นะครับ ดูหนังฟังเพลงนะครับผม กระจกไฟฟ้านะครับ ทั้งหมด 4 บานนะครับ ขึ้นลงได้ปกตินะครับผม เครื่องยนต์คันนี้นะครับเป็น 2005 ไล่ข้างเต็มระบบนะครับผม ภายในสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ใครอยากใช้งานนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม จัดทรงมาหล่อๆนะครับผม สีสันสวยงามนะครับ 90กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผมหล่อๆเลยล้อ CE8 ครับ ดุมหน้าหลัง 5 รูนะครับผมไม่มีอะแดปเตอร์นะครับ ล้อไม่ยื่นนะครับ ทรงสวยๆนะครับผมประมาณนี้เลย ไม่ต้องใส่อะแดปเตอร์นะครับ ฝาหน้าคาร์บอนนะครับผม แปลงหน้าเป็นตัว Stealth นะครับหล่อๆเลย นี่ครับ หล่อๆอย่างนี้เลยนะครับ เครื่องยนต์ 2005 ไล่ข้างเต็มระบบนะครับ มีเทอร์โบ เทอร์โบ F5 นะครับผมระบบน้ำมันอินเตอร์คลัตช์ทองแดงนะครับหม้อน้ำเดิมพัดลมไฟฟ้านะครับ ก็จะประมาณนี้หัวฉีด1ชุดนะครับผม สีสันรอบคันนะครับสวยๆเลยนะครับนี่สีเทานะครับผม เงาตาแตกแน่นอนนะครับ ทรงโคตรหล่อครับผม ใครอยากใช้งานนะครับ ราคาเบาๆวันนี้แบตเตอรี่ย้ายไว้หลังเรียบร้อยนะครับ ห้องเครื่องโล่งๆเลย เก็บสายไฟบลูทูธแล้วนะครับ ไฟทงไฟท้ายสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม ราคานะครับ 249,000 บาทเท่านั้นนะครับ 249,000 บาทนะครับ ขับไปไหนไม่อายใครแน่นอนครับหล่อๆเลยคันนี้ ใครหาใช้งานไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ดูรถได้ที่อยุธยาเสนานะครับผม บริการส่งทั่วประเทศเหมือนเดิมนะครับ ใกล้ๆขอให้บอกนะครับ ขับไปสไลด์ไปได้หมดนะครับ คันนี้ผม test ให้แล้วนะครับผม 200กว่าโลนะครับ ขี่มาไม่มีปัญหาเลยนะครับ ตรงอินเตอร์ดัดลายสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่ครับผม 249,000 บาทนะครับ รอๆแบบนี้เลยนะครับ สนใจสอบถามได้ครับผม ประมาณนี้ขอบคุณครับ